สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ก็คือเห็นหมดแล้วแหละว่าวันนี้มาบ้านสอง
ก็เลยแบบว่าตัวเนี้ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยที่ทำให้ชีวิตของเนี่ยดีขึ้น
แต่พอฉีดแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนสวย
เฮ้ยฉันเป็นคนสวย การมีนาฬิกาข้อมือติดตัวไว้ มันจะทำให้ชีวิต productive
ยังไงล่ะ
วันนี้ของอะไรของที่บอกให้เตรียมไว้3 อย่าง
อืม อืม ไม่ได้เตรียมอ่ะ
เป็นสาม
คืออะไร
เป็นสามอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีในชีวิตแล้วมันดีอ่ะเป็นแบบเป็นของในชีวิตเราแล้วเรารู้สึกว่า
อืม ยากอ่ะ
มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้น3อย่าง
ให้รีบเริ่มก่อนเลยเหรอ
ใช่ใช่คนละอันคนละอันของสองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยสลับกัน
อ่ะคนละ อ่ะแมส ยี่ห้อ Huxley นะคะ ตัวนี้ เราต้องแบบอย่างนี้ไหมเป็น beauty blogger ตัว Huxley นี่นะคะ มันเป็นตัวที่ เป็นมาสที่แบบว่าทำให้หน้าเราเนี่ย มันรู้สึกว่าเรียบเนียนมากเลยนะคะ มันบอกว่าเขาเคลมว่ามันเป็นการ blend ด้วยโคลนของเทือกเขาแอตลาสในโมร็อกโก ซึ่งแบบเฮ้ยมันจะดีเหรอวะ แต่ว่าเราเห็นรีวิวเนี่ยเยอะมาก แล้วก็แบบว่าเราได้ลองใช้ดูครั้งหนึ่งคือแบบ ผิวมันเรียบเลย แล้วมันแต่งหน้าติดทนมากทั้งวัน ก็เลยแบบว่าตัวนี้เนี่ยยกให้เป็นที่หนึ่งเลยที่ทำให้ชีวิตของเนี่ยดีขึ้น ได้ไหม
ชีวิตแบบของผิวหน้าดีขึ้น
ของผิวหน้า
ได้ได้
เพราะชีวิตเราขึ้นอยู่กับหน้านะคะ หน้าตาเป็นหน้าต่างของหัวใจหรือเปล่า
ดวงตาไหมดวงตาดวงตาเป็นหน้าตางั้นของเราแบบหน้าด้วยอันนี้เป็นโฟมคือชอบอันนี้เพราะว่า
อ๋อเหรอดวงตา โอเค ไหนอีก อุ๊ยอะไรอ่ะ อืม
อันนี้เป็นโฟมเดี๋ยวสูบก่อนทำไงนะ
ทำ beauty blogger
อันนี้เป็นช่อง Beauty Blogger นะคะสำหรับ
อ้าวแน่นอนค่ะ
สามารถเข้าไปดูได้
ดูหน้าด้วยนี่เราก็แต่งแบบลุคธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติไหม ตาชมพูขนาดนี้
อันนี้เป็นโฟมคือรู้สึกว่ามันดีเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราใช้แบบเป็นสบู่เด็กเว้ย
อ่า อ่า
แล้วคือมันก็ดีนะหน้าไม่เป็นสิวแต่หน้ามันแห้งหน้ามันแห้งแบบแห้งคือตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าหน้าฉันแห้งใช่ไหมแต่จริงก่อนหน้านี้มันแห้งกว่านี้แล้วคือ
แต่ว่า อืม
พอหน้าฉันแห้งอ่ะแบบเหมือนมันก็แพ้ง่ายฉันคิดเอาเองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าพอหน้ามันแห้งปุ๊บเหมือนผิวมันก็ไม่ healthy อ่ะฉันคิดเอาเองนะฉันคิดเอาเองไม่มีหลักการใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเหมือนพอหน้ามันแห้งปุ๊บ
อ่า เป็นสนีที่มโน
คือแบบพอหน้ามันแห้งผิวมันก็ไม่ healthy แบบมันโดนอะไรมันก็แสบไปหมด
อืม
คือฉันใช้ครีมอะไรไม่ค่อยได้คือมันไม่ได้แพ้แบบเป็นสิวนะทุกคนแต่แบบมันแพ้แบบหน้าแสบอ่ะ แต่พอมาใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้ก็คือดีอุ้ยขี้มูกไหลอะของฉันขี้มูก
ตายละ ได้ไหมเนี่ย ยังไง
ขี้มูกไหลของจริง
อ่ะ ก็คือสรุปตัวนี้คือดีจบ
ดีดี
อ่ะ
ตัวนี้คือดีแบบ
ดีจนน้ำหูน้ำตาไหลเลย
อันนี้คือดีแบบ
ดีจริงๆนะทุกคนดูดิ เจ้าของช่องน้ำตาไหลคิดเอาเอง อืม
ช่วยความชุ่มชื้น
อ่ะชุ่มชื้นด้วย
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
ตัวต่อไปของ2เลยก็คือตัวนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการแต่งหน้าอีกแล้วนะคะ เพราะว่า2เนี่ยเป็นคนที่รักการแต่งหน้า makeup นะคะ makeup routine วะ
รูทีน
routine ก็คือจะเป็นตัว Banila Co CC It Radiant
อื
<laughs> CC Cream SPF 30 PA บวกบวกนะคะ
ม
ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่ เรียกได้ว่า save my life คือมันทำให้หน้าเรามันกระจ่างใสขึ้นมาโดยหนึ่งระดับเลย โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องไปทำแบบฉีดผิวฉีดอะไรเลยนะ จริง
ตื่นมาปุ๊บทาครีมปุ๊บสวย
ก็ไม่ขนาดนั้นต้องนะคือแค่ทาครีมเฉยๆอะไม่รอดนะ
<laughs> ตั้งแต่การอื่นไง อ้าวแล้ว save my life
มันคือมันเป็นตัวที่ทำให้ผิวหน้าเรามาดูขาวขึ้นที่บางทีเราแบบว่าออกไปออกแดดนึกออกไหมไปค่ายปศุสัตว์ใดๆตัวนี้ ปิ้งเลยจ้ะหน้าคือใสเชื่อไหม
เชื่ออ่ะ
อ่ะต้องเชื่อแล้วล่ะอะไรอะไรอีกอะไรอีก
อ่ะของเรา
อ่ะยังไงอีกพูด
น้ำหอม
อืม
เป็นคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยน้ำหอมมัน change my life ยังไง
อืม
คือสมัยก่อนอ่ะเป็นผู้หญิงไม่ฉีดน้ำหอมเว้ยจนกระทั่งวันหนึ่งฉันไปบังเอิญได้กลิ่นหอม
ของฉัน
คือ ไม่ใช่
ไม่ใช่
เคยไปได้กลิ่นน้ำหอมของคนนึง แล้วมันหอมมาแล้วมันรู้สึกดีอ่ะก็เลย
อืม
นั่นแหละเราก็เลยใช้จบ
ดูเป็นคนโรคจิตเหมือนกันนะเนี่ยแอบไปกินดมกลิ่นเขาเนี่ย
<laughs> แล้ว คือมันยืนใกล้ๆแล้วมันได้กลิ่นเว้ยเออ
อ๋อมันได้กลิ่นเลยใช่ไหม อย่างนี้
แล้ว หลังจากที่ฉันฉีดฉันก็รู้สึกว่าฉันก็ดีอ่ะแบบแต่วันนี้ไม่ได้ฉีด
เออฉันก็ดีอ่ะอย่างนี้เลยเหรอ
เออฉันก็ดีแต่พอฉีดแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนสวย
เออ
โอ้ยฉันเป็นคนสวย
คิดเอาเอง
โอ้โห
สรุป item ที่สองฉันคือน้ำหอม
อ่ะ อืม
ทำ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 
นี่ค่ะ อันนี้คือมาสคาร่าของ พี่น้องฉัตรนะคะ ยี่ห้อ Brow It นะคะ ตัวนี้น่าจะชื่อรุ่นว่า
อืมอืมอื
Brow
ม
ตัดตรงนี้ไปแล้วก็เป็นการซูมหน้าเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นตัว Professional Duo Mascara นะคะ ของยี่ห้อ Brow It by น้องฉัตรซึ่งเป็นตัวที่แบบ แซบ like a save my life มากที่สุดในโลกใบนี้เลยก็คือแบบว่าปัดปุ๊บเนี่ย ขนตานี่คือเด้งตั้งแต่เช้าของวันเนี้ย ยันเย็นของอีก3 วันข้างหน้า
ไม่อาบน้ำหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ เราไม่ได้บอกเลยนะ ประมาณนั้นเลยคือมันดีมากจริงๆ คืออยากให้ลองใช้แล้วคือขนตามันแบบ
ไหนไหนเปิดออกมาให้ดูดิ
เราจะเปิดออกมาให้ดูนะคะ ไม่เปิดให้ดูพอนี่ค่ะ
เออ
อันนี้จะเป็นหัวเล็กนะก็จะเป็นแบบนี้เลย
สู อืม
นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
อ๋อมันมีสองหัว
หัวเล็กจะเอาไว้ใช้ปัดตาล่างเนาะแล้วก็ถ้าเป็นหัวใหญ่เนี่ยก็คืออย่างนี้เห็นไหม
อ๋ออืม
ชัดอยู่เนาะ
ชัดอยู่
หัวใหญ่นี่คือเอาไว้ปัดตาบนใช่แต่บางทีเราก็ชอบเอาตาล่างมาปัดตาบนเหมือนกันงงไหม
อืม อุ้ย ได้
เพราะว่าแบบพอหัวมันเล็กๆมันก็จะแทรกซึมไปได้แบบง่าย แล้วก็คือทำให้ขนตาเราฉ่ำทั้งวันจริงๆ
แต่แบบชอบมีปัญหาเวลาปัดตาปัดขนตาแล้วมันจะเป็นก้อนเว้ย
ตรงนี้เป็นนะ
จริงอ่ะ
จริง
แล้วมันตกไหมมันตกไหมตอนเย็นๆมันชอบตก
ไม่ สิ่งที่เราชอบคือของการที่มาสคาร่ายี่ห้ออะไรก็ตามเลยนะคือการที่มันไม่ fall out ระหว่างวันไม่เป็นแพนด้า
อืม แล้วอันนี้เป็นไหม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์
อ่ะชิ้นสุดท้าย
อ่ะยังไงอุ้ยอะไรอ่ะ
นาฬิกา
อุ้ย
คือขอออกจากโหมดแบบ beauty พอรู้สึกว่าสิ่งที่แบบsave
อ่ะ
มาแล้วที่คือเนี่ยเป็นคนติดนาฬิกาอันนี้คือนาฬิกาข้อมือแต่คือตอนนี้มันพังแล้วอะอุ้ยเขารู้มาถึง
อ่ะ <laughs> ไม่แล้วพังแล้วเรามัน save ไปแล้วยังไงเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ตอนก่อนหน้าที่มันยังไม่พังอ่ะมัน
อ่ะ
save my life
อ่า
แบบมันปุ๊บคือมันเป็นนาฬิกาที่รู้สึกว่าดีปะทรงมันดี
ไหนไหนมาดูซิ
มันพังแล้วนะ
อ่ะสมมติลองแบบ
อ่ะสมมติว่าเฮ้ย
เฮ้ยแกซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ถึง
อุ้ย
ไม่ถึง คือมันดีเพราะว่าพอมันเป็นนาฬิกาแบบ ชอบนาฬิกาดิจิตอลแบบเนี้ยมันจะตีทุกชั่วโมงเว้ยที่สมมติแบบสมมติเธอนั่งโง่ๆอยู่เงี้ย
อืม โอ้ย
ตีด
เหมือนโดนด่า
เอ้า คิดได้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้มันเสียเวลาแล้วต้องลุกไปทำอย่างอื่นการมีนาฬิกาข้อมือติดตัวไว้มันจะทำให้ชีวิต
อ่า
productive
เอาไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นแต่
โทรศัพท์ตั้งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ต้องเป็นนาฬิกาที่แบบเอามาแบบว่าอุ๊ย
<laughs> ต้องนาฬิกา ตีด
อ่ะอย่างงี้เออมาโชว์เข้ามาดูนิดนึงอะไรอย่างงี้
แต่ล่าสุดคือพังไปแล้วหลังจากนาฬิกาพังชีวิตก็เลยไม่ productive
อืมว่าแล้วล่ะอ่ะ
โอเคจบแล้วหมดแล้ว
เย้
อันนี้ก็คือเป็นแบบ3อย่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำให้ชีวิตดีขึ้นอ่ะเป็นแบบ
ใช่
save my life อะไรก็ได้อะไรก็ได้ที่แบบ จริงๆมันอาจจะดูไม่สำคัญคือแค่เรามั่นใจทุกอย่างมันก็โอเคแล้วป่ะ
ใช่ ทำอะไรก็ได้ที่เรามั่นใจนั่นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับการ
ว้าว
เป็นมนุษย์หนึ่งคนในโลกใบนี้ในสังคมใบนี้
มาเป็นคำคมเฉยเลยอ่ะ
แน่นอนอ่ะ
จบแล้วคลิปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
อ่ะอย่าเพิ่งดิ
ทำไง
<laughs> จบแล้วเหรอไม่ให้ไปไม่ก็ต้องปิดช่องก่อนสิ
ทิเก็ต
นี่
เบื้องหลังก็คือหมาก็เห่า
เออ
ไปแล้วไปแล้วอ่ะอย่าลืมช่อง2ปีดนะคะ
บายอ่ะไปเหอะไปเหอะ
แล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
<laughs>